สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Zen and the Art of the Guardian Sudoku Puzzle วันนี้เราจะตอบคำถามว่า X-Wing คืออะไร X-Wing เคยได้ยินไหมครับ เป็นเทคนิคของ Sudoku เชี่ยวชาญนะครับ วันนี้เราจะอธิบายมันเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคแรกๆ เราต้องเข้าใจว่าตัวเลข candidate มันคืออะไร ถ้ายังไม่แน่ใจตัวเลข candidate คืออะไร ก็ต้องถอยหลังดูวิดีโอที่อธิบายนั้น มีวิดีโอในช่องนี้ก็คือ medium level puzzle คิดว่าอย่างนั้น ก็อธิบายว่าแต่ไม่ถึงว่า candidate เป็นตัวเลขที่เรายังไม่แน่ใจนะครับ แต่เรารู้ว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ แต่อาจจะยังไม่ fix ยังไม่แน่ยังไม่ชัดเจนว่ามันคือนั้นหรือไม่ อันนี้ตัวเลข candidate ก็คือตัวเล็กๆ เช่นอย่างนี้ บางครั้งมันจะเป็นอย่างนี้ก็คือว่าเรามีตัวเลขหนึ่งอาจจะเป็นอยู่นี้อาจจะอยู่นี้อาจจะอยู่นี้แต่ยังไม่แน่ใจครับ ก็คือ มันเป็นที่ ช่วยเรานึกถึงว่าตัวเลขจะอยู่ตรงไหน โอเค ก็คือ X-wing ก็เป็นอย่างนี้มันเป็น รูปร่าง X จริงๆไม่ควรจะเรียก X เพราะว่ามันเป็นเหมือนรูปร่าง เหมือนสี่เหลี่ยมนะครับ แต่ว่าสี่เหลี่ยมมีสี่เหลี่ยมก็เยอะ <laughs> ใน Sudoku สี่เหลี่ยมก็คือว่า ตัวเลขสี่เหลี่ยมก็คือว่า บล็อก สี่เหลี่ยมก็คือว่าทุกอย่างก็คือว่าเขาสงสัยว่าเขาตัดสินใจว่าเขาจะเรียก X-wing ก็ต้องเป็นรูปร่าง X ไม่ถึงว่า จุดนี้กับจุดนี้ กับจุดนี้กับจุดนี้ต้องอยู่ในแนวตั้งแนวนอน คืออย่างนี้ ถ้ามันเป็น candidate 1 1 1 อย่างนี้นะครับ ก็คือว่าอันนี้ก็จะเป็น X-wing นะครับ ก็คือ 1 1 1 1 อย่างนี้ คือ เราต้องหาที่เขาเรียกภาษาอังกฤษ conjugate pair conjugate pair หมายถึงว่ามีแค่เป็นคู่ ใน house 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 คือบ้านไหมครับไม่ใช่ครับ house ก็คือว่าเป็นแนวนอนแนวตั้งหรือ block หนึ่งคือว่า แนวถ้ามันมี1กับ1ตรงนี้ก็คือว่ามันมีคู่แค่2ตัว candidate เฉพาะ นี้กับนี้เฉพาะ 2 ที่นะครับ ก็คือว่าอันนั้นก็เป็น conjugate pair จริงๆ อันนี้ก็เป็น conjugate pair ด้วยนะครับ ก็เพราะว่ามันมีแค่ 1 กับ 1 ในแนวตั้งนี้ ถ้าเรานึกถึงแบบนี้ อันนี้ไม่ใช่ conjugate pair นะครับ เพราะว่ามันมี 3 ตัว candidate ตัวหนึ่งอยู่ที่ 3 ที่นะครับ ถ้ามันอยู่ที่ 3 ที่มันไม่ใช่ แต่ X-wing ก็คืออย่างนี้ ถ้าคุณเห็น conjugate pair ในแนวนอนแนวตั้งอย่างนี้ โทษนะครับโอเค ก็คือว่าถ้ามันเป็น conjugate pair ที่เป็นแนวตั้งนะครับ ก็คือว่าอย่างนี้ 1 กับ 1 เฉพาะ 1 ถ้าอาจจะมี 1 ตรงนี้ 1 ตรงนี้ oops ลืม ถ้ามี 1 ตรงนี้หรือ1ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ นี้ก็ไม่เป็นไร เราสนใจแค่คอลัมน์นี้แนวตั้งแถวนี้นะครับ ก็คือว่ามีแค่ 2 ตัวเฉพาะ 1 โอเคนะ อันนี้ 2 ตัวไม่มี 1 อีกนะครับ ก็คือว่าไม่ถึงว่าถ้าเราเจอในเส้นนี้หรือเส้นนี้ เราก็หลบตัวเลขหนึ่งได้ ไม่ถึงว่าอันนี้เราหลบได้นะครับ ตัดทิ้งเลย ถ้ามีหนึ่งตรงนี้ ก็ลบได้นะครับ โอเคนะ ครั้งนี้เราจะดู X-wing คือว่า X-wing ครั้งนี้ก็คือว่า conjugate pair ในแนวนอน ไม่ใช่แนวตั้งนะครับ แต่แนวนอนทั้งสองก็คือว่าไม่มีอะไรตรงนี้หนึ่ง ยกเว้น 2 ตัว โอเคนะ ก็คือว่าถ้ามีอะไรที่อยู่ในแนวตั้งนี้เป็นหนึ่งเราหลบได้ ไม่ถึงว่าอันนี้หลบได้ อันนี้หลบได้ อันนี้หลบได้ ก็คือว่าเฉพาะแถวสองแถวนี้นะครับ หวังว่าคุณอธิบาย <laughs> ผมหวังว่าผมอธิบายถูกต้องนะครับ หวังว่าผมอธิบายที่จะเข้าใจได้นะครับ <laughs> จริงๆ บางครั้งอธิบายภาษาอังกฤษมันอาจจะยากอยู่แล้ว อธิบายภาษาไทยก็ไม่ค่อยได้เลย แต่ว่าหวังว่าคุณจะเข้าใจได้นะครับ โอเค เราก็จะเล่นเกม เล่นเกมจริงๆนะ เราจะเล่นเกมจริงๆที่เราจะใช้ตัวนี้นะครับ โอเคนะ โอเค แล้วแรกๆเราต้องเล่นเกมก่อนมันเดิมนะครับ เราใส่ candidate ตรงไหนที่เราไม่ แน่ใจ ถ้าเรานึกถึงว่า เป็นคู่เหมือนหนึ่งตรงนี้ หนึ่งบล็อกอันนี้ อันหนึ่งก็บล็อกอันนี้ อันนี้ก็เป็นตัวเลข candidate หนึ่งได้ใช่ไหมครับ ก็เราจะใส่หนึ่งอย่างนี้ แรกๆเราจะหาเป็นคู่ คู่มีประโยชน์นะครับ ไม่ค่อยมีอีก 2 บล็อกตรงนี้ บล็อกตรงนี้ ก็คือว่าเราใส่ตัวเลข 2 นี้ได้ครับ แล้วถ้า 2 ลงตรงนี้ ลงตรงนี้ นี่ 2 ต้องอยู่นี่นะครับ แล้ว 2 ตัว 2 บล็อก แถวนี้ แถวนี้ไม่ถึงว่ามี 2 ที่ที่เราใส่ตัวเลข candidate 2 ได้ แต่ว่า 2 ก็บล็อกตรงนี้ 2 ก็บล็อกตรงนี้ 2 ตรงนี้ เราใส่ 2 ตัวเลข 2 อยู่ตรงนี้ ไม่ถึงว่า candidate นี้เราก็ลบได้นะครับ ใส่ 2 อยู่ตรงนี้ จริงๆตัวเลข 2 เสร็จแล้วนะครับ ครบแล้ว มี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ตัวครับ ก็คือว่าครบแล้ว โอเค เราจะถอยหลังนิดหนึ่งแล้วก็ดู ตัวหนึ่งอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าบางครั้งถ้าใส่ตัวเลข ไม่สถานการณ์ก็เปลี่ยน โอเค ยังไม่มี โอเค 3 3 ก็อยู่บล็อกตรงนี้ บล็อกตรงนี้ก็คือว่า 3 ก็อยู่ตรงนี้ อันนี้สำคัญนะครับ เขาก็เรียกภาษาอังกฤษเขาเรียก naked pair หมายถึงว่า 1 กับ 3 ก็อยู่ตรงนี้ เฉพาะ 1 กับ 3 ตัวเลขไปอยู่ตรงนี้ก็ไม่ได้แล้ว เราก็ 1 กับ 3 ก็ไม่ได้อยู่ใน สี่เหลี่ยมนี้นะครับ 3 โอเค 3 บล็อกตรงนี้ขึ้น นี้ แล้วก็นี้ 3 ก็อยู่นี้ 3 ก็บล็อก แถวนี้ แถวนี้ ใส่ตัว 3 อยู่นี้ นี่ 3 กับ 1 อย่างเดียว นี่ 3 ไม่ได้แล้ว ก็คือว่าต้องเป็น 1 อันนี้ต้องเป็น 3 กลับไปดู 1 ตัวเลข 1 ลง ลง อันนี้ 1 ก็อยู่ในนี้ แค่นั้นที่เป็นคู่นะครับ กลับไปเป็น 3 อีกดู โอเค 3 ลงตรงคอลัมน์นี้ 3 ก็อยู่ใน 2 ตัว 2 ที่ 3 ลงแนวตั้งนี้ แนวตั้งนี้ แล้วก็บล็อกตรงนี้ก็คือว่า 3 ก็เป็นไปได้ 2 ที่นั้น 4 4ก็บล็อก ตรงแถวนี้นะครับก็คือว่าเหลือที่เดียว 4 ก็ต้องอยู่ในนี้ แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า 4ไม่เอา <laughs> เปลี่ยนใจ โอเค5ลงตรงนี้5ขึ้นอันนี้5อยู่ในนี้5ก็บล็อกอันนี้ไม่ถึงว่า5มันต้องอยู่ใน3ที่นะ เพราะว่ามันอันนี้มันไม่ให้อยู่ตรงนี้หรือตรงนี้ก็คือว่า บังคับ5ก็จะอยู่ในเส้นนี้ไม่ถึงว่า เป็นไปไม่ได้ตรงนี้กับตรงนี้แล้วก็5ลงตรงนี้ไม่ถึงว่าเหลือ2ที่ที่มันเป็นไปได้6ก็บล็อกนี้6ก็ต้องอยู่ในนี้ แล้วก็2ที่6ก็บล็อกตรงนี้ก็คือว่า2ที่ที่เป็นตัวเลข candidate นะครับ7ลง เส้นนี้7ก็อยู่ในนี้8 8บล็อก2ช่องนี้ก็คือว่า8ก็อยู่ในนี้8บล็อกตรงนี้กับตรงนี้ก็คือว่าอันนี้เป็น8อันนี้ต้องเป็น6นะครับเพราะว่าเหลือที่เดียวที่เป็นไปได้ แล้วที่นี่เหลือที่เดียวก็คือว่าเป็นเลข9นะครับ โอเค ถอยหลังนิดนึงก็คือว่า1ทำอีกได้ไหมไม่ได้2ก็มีอยู่แล้ว3โอเคทำอะไรอีกไม่ได้4 4ก็บล็อกตรงนี้4ก็ต้องอยู่ใน2ที่นี้แล้วก็4บล็อกตรงนี้ ลงตรงนี้ก็คือว่า4ก็อยู่ในช่องนี้4ลงตรงนี้ตรงนี้4ต้องอยู่ใน2ที่ 8ก็บล็อกอันนี้8ก็บล็อกอันนี้ คือว่า8อยู่ในนี้8เส้นนี้ ลงตรงนี้ มีโอกาส2ที่9 9มันบล็อกอันนี้ก็คือว่า9อยู่นี้ บล็อกตรงนี้ ขึ้นมาอันนี้ก็คือ9แล้วตรงนี้ เห็นไหม ลงตรงนี้9อยู่นี้แล้วก็9อยู่ลงนี้ก็คือว่าเหลือ2ที่ก็คือนี่ โอเค ในบล็อกนี้1 2 3ยังไม่มี4ยัง ไม่มี9 5 6 7 7 8 4กับ9ก็อยู่ใน2ช่องนี้ ใส่ candidate อย่างนี้ ตรงนี้ ยังไม่มี5แต่5อยู่ใน3ที่เราไม่มี7 7ก็อยู่ใน3ที่7ก็ลงตรงนี้ บล็อกตรงนี้ก็คือว่า ไม่ใช่7ก็ลงตรงนี้ ขึ้นอย่างนี้แล้วก็ลงตรงแล้วก็ ข้างนี้7ก็อยู่ในนี้7ก็บล็อกตรงนี้ไม่ใช่ว่า2ตัวเลข candidate อยู่ในนี้ ถ้าได้ยินเสียงแมวนะไม่ต้องเป็นห่วง โอเค ก็ทำได้แค่นี้ก็คือว่าเป็นที่เป็นคู่นะครับ แต่หลังจากนี้เราต้องใส่ตัวเลข candidate ที่เหลือ โอเค ที่เหลือตรงนี้ก็คือว่า 1 ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนก็ใส่ไปเลย แล้วก็ 6 ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน ใส่ 6ฝั่งนี้ 1 ก็บล็อกอันนี้ 1 ก็เป็นไปได้ในที่นั้น 2 3 4 5 6 บล็อกอันนี้ก็คือว่า 6 อยู่ตรงนี้ 7 8 ก็มี 9 อยู่แล้ว โอเค ฝั่งนี้ 1 ก็มี 2 3 4 ยังไม่มี 4 เอามี <laughs> 5 ไม่มี 5 บล็อกอยู่ตรงนี้ 5 3 ที่ 6 บล็อกอันนี้ก็คือว่าเป็นไปได้ ตรงนี้ 7 8 ก็ไม่มี 8 ก็บล็อกอันนี้ เป็นไปได้เลย 9 ก็มี แล้วลงตรงนี้ 1 2 3 4 ก็มีแล้ว 5 5 บล็อกตรงนี้ 6 ลงตรงนี้ก็คือว่าเป็นไปได้นี้ 7 ก็บล็อกอย่างนี้ 8 9 ก็มีฝั่งนี้ 1 ก็ลงอย่างนี้ เป็นไปได้ 2 3 4 5 ลงตรงนี้แล้วก็ 5 ฝั่งนี้ 6 บล็อกตรงนี้อย่างเดียว 7 8 9 ก็บล็อกอันนี้ ตรงนี้คือว่า 9 อยู่นี่ แล้วบล็อกสุดท้าย 1 ก็บล็อกอย่างนี้ 2 3 4 ก็บล็อกอย่างนี้ 6 ลงอย่างนี้ 7 8 แล้วก็ 9 โอเค 9 มีที่เดียว 9 บล็อกตรงนี้กับตรงนี้ก็คือว่าอันนี้เป็นเลข 9 แน่นอน ไม่ถึงว่าอันนี้เป็นเลข 9 ไม่ได้ก็ลบออก อันนี้ต้องเป็นเลข 4 อยู่แล้ว แล้วถ้าเป็น 4 2 ที่นี้ก็เป็น 4 ไม่ได้ เรา 4 ขึ้นบนนี้ อันนี้ก็เป็น 9 อยู่แล้ว อันนี้เป็น 4 อันนี้ไม่ใช่ 4 อยู่แล้ว เพราะว่า 4 ก็จะบล็อก 4 ก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็เลข 4 ลบได้ครับ 4 อันนี้ไม่ใช่ 4 อยู่แล้ว ลบก็ใส่ตรงนี้ โอเค โอเค ถึงขนาดนี้นะครับ ก็คือว่าคุณอาจจะดูอีกนาน แล้วก็จะดูเป็นX-Wing ได้นะครับ ไม่ถึงว่าตัวเลขหนึ่ง ถ้าเราสังเกตว่า 1 1 1 1 เราจะหาเป็น conjugate pair เพราะว่ามันไม่มี candidate อยู่แล้ว เพราะว่าเต็มไปหมดเลย เต็มจนหมดเลย แนวตั้งนี้เต็มเต็มก็คือว่าไม่มี candidate หนึ่งอยู่แล้ว ไม่ถึงว่าถ้าเป็น conjugate pair แนวตั้ง แนวนอนเราลบได้ ไม่ถึงว่าอันนี้มันมีตัวหนึ่งใช่ไหมครับ ดูอีกรอบหนึ่งไหมโอเค นี่เราลบได้ แล้วก็ฝั่งนี้ นี่เราลบได้ โอเค อันนี้ลบตัวหนึ่งได้ แล้วอันนี้ลบตัวหนึ่งได้ โอเคนะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าตัวเลข6หนึ่งเดี๋ยวนะก็คือว่าอันนี้เป็นหนึ่งอยู่แล้ว เพราะว่ามันไม่มีในบล็อกนี้มีหนึ่งที่เดียว ก็คือว่าอันนี้ต้องเป็นหนึ่งอันนี้ก็คือว่าเป็นหนึ่งไม่ได้ก็ลบได้ครับโอเคสองสามสี่ห้า โอเคอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือว่า 6 บล็อกอันนี้ใช่ไหมครับแต่เราต้องมี 6 ในเส้นนี้ อันนี้เพราะว่าเรายังไม่มี 6 นะครับแต่ว่าจริงๆ 6 มันบล็อกอันนี้ไม่ถึงว่า 6 ก็ต้องอยู่ใน 2 ช่องนี้ 2 ที่นี้นะครับสี่เหลี่ยม 2 ที่นะครับ ไม่ถึงว่า 6 ไม่ได้อยู่นี้กับนี้กับนี้ เราลบได้ครับ โอเคนะตอนนี้เราเหลือแค่ 3อันนี้ไม่ใช่ 3 นี่ต้องเป็น 7 อันนี้ต้อง 5 อันนี้เป็น 5 ไม่ได้แล้วลบ เหลือ 6 กับ 7 กับ 1 9 1 1 ก็มีอยู่ในนี้ก็คือ 6 1 6 1 ง่ายไหมครับ <laughs> นี่เป็น 1 ไม่ได้แล้ว โอเคเรามี ตัว 8 ก็มีอยู่แล้วนี่ก็คือว่าต้องเป็น 6 นะครับ อันนี้ 5อันนี้เป็น 5 ไม่ได้ 6 ก็มีอยู่แล้วอันนี้ไม่ใช่ 6 นะครับก็คือ 8 6 ก็มีอยู่แล้วอันนี้ต้องเป็น 9ต้องการแค่ 5 ที่จะอยู่ในแนวตั้งนี้เหลือบล็อกนี้ เป็น 5 เราก็ต้องลบ 5 จากนี้ก็คือว่าอันนี้เป็น 6 อันนี้ 8 อันนี้ 3 นะครับ มีอะไรอีก 6 ก็มีอยู่แล้วอันนี้เป็น 6 ไม่ได้อันนี้ต้องเป็น 7 นะครับ มี 7 แล้วก็มี 8 ในเส้นนี้ก็คืออันนี้ก็ต้องเป็น 6 ครับ เอาลบ 6 จากนี้ 7 ก็บล็อกอันนี้ 7 ก็บล็อกอันนี้อันนี้ก็คือ 7 โอเค มี 8 อยู่แล้วอันนี้ก็คือว่าเป็น 5 นะครับอันนี้ 9 อันนี้ 5 9 อันนี้ 8 เสร็จแล้วนะครับก็คือว่าอันนี้เป็นเกม ที่ระดับยากนะครับจริงๆระดับ expert นะครับเพราะว่าเราใช้เทคนิคแบบ X-Wing นะครับ ผมหวังว่าคุณเข้าใจ เห็นว่าเราเล่นยังไงก็คือว่าเราลบตัวเลขที่แบบใช้ไม่ได้แล้วนะครับโอเคแค่นี้นะครับวันนี้ ร้อนอยู่แล้ว ไม่ได้เปิดแอร์เพราะว่ามันเสียงดังนะครับโอเคแค่นี้นะครับสวัสดีครับ